สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบนะครับ เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม พศ 2566 นะครับคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ก็ได้มีการเห็นชอบในหลักการ ในการที่จะเปลี่ยนแปลงที่ดินสปก 4-01 เป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับ ซึ่งในเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่มีการผลักดันมาหลายสมัยแล้วนะครับสำหรับหลาย ๆ รัฐบาล แต่ก็มีการสกัดกั้นหรือว่ามีการไม่เห็นด้วยจากหลายฝ่ายว่า การเปลี่ยนแปลงที่ดินจากสปก 4-01 เป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนั้น จะทำให้ที่ดินนั้นเปลี่ยนมือจากเกษตรกรไปสู่นายทุนมากขึ้น เพราะว่าปัจจุบันนี้ที่ดินสปกส่วนหนึ่ง ชาวบ้านก็มีการลักลอบขายให้กับนายทุนมากพอสมควรแล้ว แต่หากว่าในเรื่องนี้มีการเปลี่ยนแปลงสปกไปเป็นโฉนดที่ดินหลายฝ่ายก็กังวลว่าที่ดินนั้นจะตกไปสู่มือนายทุนมากขึ้น แล้วก็สังคมไทยก็จะมีการเหลื่อมล้ำในเรื่องของที่ดินเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าในวันนี้คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการแถลงออกมาว่าคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนั้น ได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนสปก 4-01 ไปเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ซึ่งอันนี้เป็นเพียงแค่ในเรื่องของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่างๆ นั้นยังมีอีกหลายขั้นตอนที่จะดำเนินการ วันนี้เรามาดูเงื่อนไขกันเลยนะครับว่า ภายใต้หลักเกณฑ์นี้จะมีเงื่อนไขอะไรที่สำคัญบ้าง ในการที่จะเปลี่ยนจากที่สปก 4-01 มาเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ข้อแรกก็คือการจัดที่ดินยังคงเป็นไปเพื่อเกษตรกรรม ตามศักยภาพของพื้นที่ ในข้อแรกนี้ก็หมายความว่าโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนั้น ยังมีวัตถุประสงค์ ในการที่จะให้เกษตรกรทำกินในรูปแบบของเกษตรกรนั่นเอง โดยไม่มีวัตถุประสงค์ในการที่จะให้ไปทำรีสอร์ททำโรงแรมทำร้านค้าร้านอาหารแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีเงื่อนไขอะไรแบบไหนสำหรับการเปลี่ยนสปกมาเป็นโฉนด ข้อที่ 2 ก็คือ สามารถที่จะเปลี่ยนมือได้ระหว่างเกษตรกรด้วยกันที่มีคุณสมบัติ เข้าข่ายที่สามารถที่จะเปลี่ยนมือกันได้ อันนี้ก็หมายความว่าเกษตรกรที่มีโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หลังจากที่เปลี่ยนจากสปกมาเป็นโฉนดแล้วนั้น สามารถที่จะซื้อขายจ่ายโอนกัน ระหว่างเกษตรกรด้วยกันได้ครับ อันนี้เป็นข้อเงื่อนไขหนึ่งในการที่จะเปลี่ยนจากสปกมาเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ดังนั้นในข้อ 2 นี้จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นสปกไม่สามารถที่จะซื้อขายจ่ายโอน ให้กับบุคคลอื่นได้ ยกเว้นทายาทหรือลูกหลานที่มีอาชีพเป็นเกษตรกรรมเท่านั้น ดังนั้นในช่วงที่ผ่านมาตามกฎหมายแล้วสปก 4-01 นั้นไม่สามารถที่จะซื้อขายจ่ายโอน ให้กับบุคคลอื่นได้ แม้ว่าบุคคลนั้นจะเป็นเกษตรกรก็ตาม ยกเว้นว่าให้กับทายาทหรือบุตรหลาน ในข้อ 2 นี้จึงเป็นการปลดล็อกในเรื่องของการซื้อขายจ่ายโอนระหว่างเกษตรกรด้วยกันให้สามารถที่จะทำได้ถูกต้องตามกฎหมายครับ ในเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญพอสมควร แต่ว่าท่านใดที่มีการซื้อขายสปก 4-01 ไปก่อนหน้านั้นแล้ว โดยที่การซื้อขายนั้นอาจจะเรียกว่าเป็นการซื้อขายที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย คงจะปวดหัวอยู่พอสมควรในเรื่องนี้ เพราะว่าการเปลี่ยนจากสปก.มาเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนั้น จะต้องเปลี่ยนจากเจ้าของที่ดิน ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินในสปก.มาเป็นโฉนดที่ดินฉบับใหม่นี้ ดังนั้นในการซื้อขายก่อนหน้านั้น ไม่ได้มีการเปลี่ยนชื่อของผู้ซื้อ แต่ยังมีชื่อของผู้ขายอยู่ในที่ดินสปก.เพราะว่า ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อของผู้ซื้อมาเป็นผู้ขายได้ เนื่องจากข้อกำหนดของสปก.ก็คือ ไม่สามารถที่จะจำหน่ายจ่ายโอนให้กับบุคคลอื่นได้ นอกจาก ทายาทหรือว่าบุตรหลานที่มีอาชีพเกษตรกรรม ดังนั้นเรื่องนี้ท่านใดที่มีการซื้อขายจ่ายโอนไปก่อนหน้านั้น ก็คงจะปวดหัวอยู่พอสมควร ก็ต้องมีการเจรจากันให้ดีนะครับ ในเรื่องนี้ ต่อมาข้อที่ 3 ก็คือ ต้องปลูกไม้มีค่าในพื้นที่ตามสัดส่วนที่สปก.กำหนด ในเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าข้อกำหนดนี้จะเป็นข้อกำหนดที่เขาสำรวจก่อนที่จะออกเป็นโฉนดหรือไม่ หรือว่า หลังจากที่ออกเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมแล้ว จึงมีการกำหนดว่าท่านได้โฉนดไปแล้ว ท่านต้องปลูกไม้มีค่าตามสัดส่วนที่สปก.กำหนด ซึ่งเรื่องนี้ผมมองว่าการกำหนดข้อกำหนดนี้น่าจะเป็นกรณีที่มีการเปลี่ยนสปก.มาเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมแล้วสปก.ก็มีการกำหนดให้เกษตรกรนั้น ต้องปลูกไม้มีค่าตามสัดส่วนที่สปก.กำหนด ซึ่งสัดส่วนมากน้อยแค่ไหนนั้น ก็ต้องดูว่าสำนักงานสปก.นั้นจะมีการประกาศออกมาในรูปแบบไหน ซึ่งเป็นเงื่อนไขหนึ่งในการที่จะเปลี่ยนสปก.มาเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเงื่อนไขนี้เขาจะประกาศกำหนดมาในรูปแบบไหน ต่อมาข้อที่ 4 ก็คือโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมที่เปลี่ยนจากสปก.นี้ สามารถที่จะใช้ค้ำประกันเงินกู้กับสถาบันการเงินได้ทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินของรัฐ หรือสถาบันการเงินของเอกชน เรื่องนี้ก็เหมือนดาบสองคมนะครับ ซึ่งทั่วไปเราก็ทำกันอยู่แล้วในเรื่องของโฉนดที่ดินโดยทั่วไป ข้อดีก็คือว่าเกษตรกรนั้นสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากกว่าตอนที่เป็นสปก.เพราะว่าการค้ำประกันเงินกู้นั้นสามารถที่จะทำได้ 100% แต่ว่าตอนที่เป็นสปก.นั้นเกษตรกรสามารถที่จะ ใช้ในการค้ำประกันเงินกู้ หรือว่าการกู้เงินจากธกส.เพียงแห่งเดียวเท่านั้น ซึ่งให้กู้เพียง 50% ตามข้อมูลที่ผมได้มาในช่วงที่ผ่านมานะครับ หากมีการเปลี่ยนมาเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมแล้ว เกษตรกรสามารถที่จะนำโฉนดที่ดินนี้ไปค้ำประกันเงินกู้ได้ 100% แล้วก็สามารถที่จะกู้เงินได้เพิ่มมากขึ้น เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะทำให้เกษตรกรนั้นสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็เยอะมากขึ้น แต่ข้อเสียก็คือว่า เมื่อเกษตรกรนำที่ดินเหล่านี้ไปค้ำประกันเงินกู้กับสถาบันการเงินของรัฐ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเกือบ 100% ก็ค้ำประกันเงินกู้ที่ธกส.แต่ว่าเมื่อมีการออกเป็นโฉนดแบบนี้แล้ว เกษตรกรส่วนหนึ่งอาจจะมีการนำไปใช้ค้ำประกันเงินกู้ ที่ธนาคารอื่นโดยเฉพาะธนาคารเอกชน ซึ่งหากเกษตรกรนั้นไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้อาจจะถูกยึดที่ดินในเรื่องนี้หลายฝ่ายก็มีความกังวลว่า โฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเหล่านี้จะตกไปสู่มือนายทุนเยอะมากขึ้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าคิดแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเกษตรกรที่จะสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากขึ้นต่อมาข้อที่5ก็คือต้องมีการถือครองสปก. 4-01 และทำประโยชน์ไม่น้อยกว่า5ปี ซึ่งในเรื่องนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่อาจจะเรียกว่าเป็นเงื่อนไข ไม่น่าจะมีปัญหามากนักสำหรับเกษตรกรทั่วไปของไทยเพราะว่าเกษตรกร ที่ถือครองที่ดินสปก. 4-01 อยู่ในปัจจุบันนี้กว่า90%เป็นเกษตรกรเต็มตัวแล้วก็มีการถือครองที่ดินมามากกว่า5ปีอยู่แล้วยกเว้นว่าเกษตรกรท่านใดที่ ได้รับการจัดสรรที่ดินจากสปก.มาใหม่ๆยังไม่ถึง5ปีอันนี้ก็อาจจะยังไม่เข้าเกณฑ์แต่ว่ามีจำนวนน้อยมากโดยในข้อที่5นี้จากการสำรวจก็พบว่า มีเกษตรกรที่เข้าเงื่อนไขจำนวน 1,628,520 รายครับรวมเนื้อที่ประมาณ 22,079,407.67 ไร่ซึ่งหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขต่างๆที่ผมไล่เรียงมาประมาณ5ข้อนี้ ก็เป็นข้อมูลที่ได้มีการแถลงข่าวเมื่อวันที่12ตุลาคมพ.ศ. 2566 จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้มีการสรุปกันมาประมาณนี้นะครับแต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของกฎหมายข้อกำหนดต่างๆในการที่จะเปลี่ยนจากสปก. 4-01 เป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนั้น เกษตรกรทุกท่านก็ต้องมีการติดตามข้อมูลข่าวสารให้ดีนะครับว่าเขาจะมีการกำหนดเงื่อนไขมาว่าอย่างไรแล้วก็มีการกำหนดว่า จะลงพื้นที่ไหนบ้าง ซึ่งในการลงพื้นที่เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสปก. 4-01 มาเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนั้นซึ่งในเรื่องของการดำเนินการแล้วเสร็จฉบับแรกของประเทศไทยนั้นก็มีการกำหนดคร่าวๆออกมาแล้วนะครับว่าจะมีการส่งมอบโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมฉบับแรกเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ภายในวันที่15มกราคมพ.ศ. 2567 ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ก่อนปีใหม่ในการดำเนินการเรื่องนี้จะต้องมีความชัดเจนอย่างแน่นอนแต่ว่าโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมฉบับแรกที่จะมอบให้เกษตรกรนั้นจะแล้วเสร็จแล้วก็มอบให้เกษตรกรได้ในวันที่15มกราคมพ.ศ. 2567 แต่ถ้าถามว่าจังหวัดไหนจะเป็นจังหวัดนำร่องหรือว่าจะเป็นจังหวัดที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนั้นเข้าไปดำเนินการเป็นพื้นที่แรกๆให้ผมคาดเดาก็คงจะเป็นพื้นที่ของรัฐมนตรีแล้วก็ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่เป็นสสอยู่ในพื้นที่นั้นโดยผมคาดว่าจังหวัดพะเยาน่าจะเป็นจังหวัดแรกที่มีการดำเนินการในเรื่องนี้ถ้าไม่ใช่จังหวัดพะเยาก็คงจะเป็นจังหวัดของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งท่านเป็นสสอยู่ในจังหวัดนั้นดังนั้นในเรื่องนี้ก็ต้องมีการจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับว่ามีขั้นตอนเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างไรแล้วก็จังหวัดไหนจะเป็นจังหวัดที่โชคดีเป็นจังหวัดแรกในการที่จะ ดำเนินการเปลี่ยนแปลงสปก.
4-01 มาเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ทั้งนี้ทั้งนั้นการเปลี่ยนแปลงส.ป.ก.มาเป็นโฉนดที่ดินนั้น ก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย แต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องเกษตรกรว่าจะดูแลแล้วก็ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนั้นได้ดีมากน้อยแค่ไหนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ